สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับเนื้อหาสาระรายนี้เป็นไลฟ์ตอบคำถามครับไม่ยาวสั้นๆนะครับ ประเด็นนะครับมีอยู่ว่านะครับเมื่อเราไปแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินตามโครงการเดินสำรวจแล้วเนี่ย เขาจะออกใบรับแจ้งก็จะมีบัญชีรับแจ้งใบรับแจ้งนะครับหรือ คำย่อชื่อเล่นมันก็คือสคสอง สคสาม นะครับเมื่อได้มาแล้วเราไปทำอะไรต่อออกโฉนดได้กี่แบบนะฮะโฉนดที่ได้มา เป็นแบบไหนนะครับ ติดห้ามโอนหรือไม่อย่างไรนะครับ ทีนี้นะครับเรามาไล่เรียงกันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินกับคำว่าสคหนึ่งหรือหนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองใช่ไหมครับ ไม่ค่อยคุ้นแต่อาจจะพอได้ยินครับว่ามีสคสอง สคสามอยู่บ้างครับนี่แหละครับ สคสามจะเกิดขึ้นเมื่อพื้นที่นั้นมีประกาศในการเดินสำรวจนะครับแล้วก็ พื้นที่นั้นไม่มีการเปิดรับแจ้งนะความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนะครับ และ สำนักงานที่ดินก็จะออกประกาศนี้ให้ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาตามียายมาคนบ้านเราไปแจ้งการครอบครองที่ดินภายในสามสิบวันนับจากวันประกาศ ของจังหวัดนั่นแหละครับ เมื่อไปแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่จะออกใบ มันก็จะมีก็จะได้อะไรครับสคสองก็คือบัญชีรับแจ้งแล้วก็สคสามใบรับแจ้งนะครับความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินครับใบนี้บ่งบอกว่าคุณนะครับ ไม่ได้สละสิทธิ์ในที่ดินครับไม่เสียสิทธิ์ในที่ดินนะและสามารถนำใบนี้ ไปทำอะไรต่อหลายคนสงสัยหนึ่งครับ ออกโฉนดตามโครงการเดินสำรวจโดยนำใบนี้แหละครับ ไปแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในวันที่เขามาเดินสำรวจรางวัดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าคุณไม่มาแจ้งคุณก็ต้องมานำหรือส่งตัวแทนมานำพนักงานเจ้าหน้าที่ในการเดินสำรวจ ในการเดินสำรวจหลังจากนั้น พวกที่เรียกว่ากรณีที่มีการแจ้งและนำหรือมีสคสอง สคสามเนี่ยสามารถนำไปออกโฉนด เฉพาะรายได้ด้วยครับนอกจากเดินสำรวจเนี่ยออกเฉพาะรายได้นะครับ ถามว่า เฉพาะเจ้าของเดิมไหมไม่ครับผู้ครอบครองนะฮะต่อต่อกันมารุ่นสู่รุ่นหรือมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันครับ พวกนี้เขาเรียกว่า ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าผู้ครอบครองต่อเนื่อง ออกได้เหมือนกันครับนำมายื่นออกได้ในฐานะผู้ครอบครองต่อเนื่องจากเจ้าของเดิมนะครับ แต่ไม่รวมนะครับแต่ไม่รวมอะไรครับ ผู้ซึ่งมีหลักฐานนะครับ แต่ไม่รวมก็คือผู้ไป แย่งการครอบครองจากเขานั่นแหละครับ ไปแย่งการครอบครองแล้วได้สิทธิ์การครอบครองโดยการแย่งการครอบครองมาเนี่ยไม่อยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับ ถามว่าตัวเนี้ยมาตรานี้มันเป็นกรณีการออกเฉพาะรายในกรณีที่มีเหตุผลและความจำเป็นนะครับต้องขออนุมัติต้องขออนุมัติจากผู้ว่าถ้าเกิด ถามว่าเหตุผลและความจำเป็นเนี่ย ต้องมีอะไรบ้างครับนะครับ เหตุผลและความจำเป็นเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ นะครับเหตุผลและความจำเป็นเดี๋ยวผมจะดูให้ครับ ก็ก็คืออาจจะมีการเวนคืนอาจจะให้ที่ดินคืนรัฐนะ นะ พูดง่ายๆจะโอนที่ดินกลับรัฐ หรือนะมีความจำเป็นอย่างอื่นต้องได้รับอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ ถ้าอะไรครับถ้ามีการครอบครอง ไม่เกินห้าสิบไร่ออกได้ห้าสิบไร่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของเรียกว่าเจ้าพนักงานที่ดินแต่ถ้าเกินอยู่ในอำนาจอนุมัติของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่ง ที่ดินตรงนี้เป็นกรณีที่ดินที่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีโฉนดที่ดิน ไม่มีสคหนึ่งหรือหนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองแต่มีสคสองสคสาม นี่ครับ มาสรุปตบท้ายให้ อีกทีนะครับถามว่าติดห้ามโอนไหมไม่ติดห้ามโอนครับการออกตามมาตรานี้สวัสดีครับ